โพเงินนะครับท่านนายอำเภอน้ำเกลี้ยงประธาน เปิดการแข่งขันนะครับท่านสจพรวัฒน์ชาญประดิษฐ์ด้วยนะครับท่านสสสุรชาติชาญประดิษฐ์วันนี้ตัวแทนนะครับ ท่านประภาสนะครับเลขามาเป็นตัวแทนนะครับ
ในช่วงพิธีการพร้อมกับน้องเหี่ยวจะขึ้นบนเวทีนะครับแล้วก็อ่านรายชื่อท่านทุกทุกทุกคนครับที่มีท่านนายกสามารถส่งมาให้นะครับ แม้ว่าท่านจะไม่มาหรืออยู่ณที่นี้นะครับเราก็จะอ่านให้หมดนะครับ ประมาณสักสามสี่หน้านะครับ
ยกแรกครับ แดงนี่แสนพยัคฆ์นี่ซ้อมอยู่กับค่ายมวยสิบเก้ามังกรครับโดยมีสารวัตรเดช
ครับ
นี่บงเปครับล่าสุดก็โอ้ เจ้าสัวชาตรีนะมอบห้าแสนครับเอามา สนับสนุนค่ายมวยสิทธิ์สารวัตรเดชดินแดงยิม
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ห้าแสนห้าแสนครับ
ป้าติโตข้างล่างพี่น้องเลย
ครับ โอ้ย
เห็นไหมครับเห็นไหมครับจบเร็วครับ
ครับ
อ่านี่อย่างที่เรียนให้ทราบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอา
อ่ะคุณหมอขา ดูแลหนูหน่อยค่ะคุณหมอ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวช่วงรอนักมวยครับเอาหนูขึ้นไปโชว์สเต็ปแล้ว